สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษนะคะ ท่านที่เกิดในราศีเมษก็จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตา โดยอิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คือไพ่เลอนมองนี้แล้วก็ไพ่ทาลอตนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ดูเกี่ยวกับดวงดาวไม่ได้ดูเวลาตกฟากนะคะ โอเคเมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษนี้ กล่าวโดยสภาพทั่วไปตามพื้นดวงชะตาของท่านแล้ว ดวงชะตาของท่านจะดวงดีมีโชคดีในเรื่องการเงินนะคะการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ดีมากๆเลยท่านจะมีโชคลาภการเงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำสะพัดมาสู่ตัวท่านมากมายหลากหลายช่องทางนะคะ ท่านจะได้เป็นสุขใจจะได้เป็นปลื้มใจในเรื่องการเงินมากๆเลยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องหน้าที่การงานนะคะสำหรับเรื่องหน้าที่การงานแล้วดวงการงานในเดือนพฤศจิกายนนี้ยังไม่ดีไม่แจ่มใส ดวงการงานยังมีปัญหายังติดขัด งานไม่เดินนะ งานเป็นทางตัน ไม่ว่าท่านนี้จะทำงานในบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตาม หรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตาม หรือทำงานรับราชการในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ การงานจะมีปัญหาหนักมากๆเลย และปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น มันก็มีปัญหาหลากหลายช่องมันมีหลากหลายแบบนะคะ บางทีก็มีปัญหาเกี่ยวกับหน่วยงาน ท่านทำงานบริษัทองค์กรใด ในบริษัทของท่านมันไม่ดีช่วงนี้ บริษัทท่านอาจจะไม่คล่องตัวในการ ในการบริหารจัดสรร ทำให้บริษัทบางบริษัทนี้ถึงกับ ล่ม อะไรอย่างนี้นะคะ หรือ ยกเลิกอะไรอย่างนี้ หรือบางท่านตัวท่านเอง ก็อาจจะมีปัญหาในบริษัท ท่านก็อาจจะ ถูก ไม่ไม่ไม่ถูกจ้างต่อ เขาก็จะให้ท่านออก อะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางท่านก็ยังตกงานอยู่ และท่านที่ตกงานอยู่ในช่วงเดือนนี้ ก็จะหางานยากอยู่สักหน่อยนะ กว่าเขาจะเรียกตัวก็เนิ่นนานเหมือนกัน หรือบางท่านทำงานโรงงานหรืออะไรก็อาจจะ ถูกเขาไล่ออกอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือบางท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว งานนี้มันนิ่งมันเงียบนะ งานมันนิ่งมันเงียบเลย ไม่ว่าท่านจะมี หัวคิดมีไอเดียในการบริหารจัดสรรการงานหลากหลายรูปแบบ งานมันก็ยังไม่เดินหน้า มันยังนิ่งมันยังเงียบ ทำให้ท่านนี้ตึงเครียดมากๆเลย ก็เอาเป็นว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านไม่ต้องไป อ่าไปไปตึงเครียดกับงานหรอก งานมันจะไม่ดีเฉพาะช่วงเดือนนี้เองนะคะ เดี๋ยวพอเดือนหน้ามันก็จะดีนะคะ อดทนไปก่อน งานมันมีมาแค่ไหนก็ทำแค่นั้นนะคะ อย่าอย่าเพิ่งได้ไป ไปคิดอ่าไปคิด ไปคิดว่าเรา จะประสบความสำเร็จในแบบนั้นแบบนี้ไม่ต้องไปคิด มีก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ปล่อยวาง ปล่อยจิตให้ว่างทำไปเรื่อยๆ มันจะได้ไม่เป็นทุกข์ คิดซะว่า อะไรมันจะเกิดก็มันเกิดนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ อดทนเอาแค่เดือนเดียว ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงิน มันคล้ายๆเหมือนกฎธรรมชาติ ได้อย่างเสียอย่าง นั่นก็คือ ท่านผิดหวัง ไม่สมหวังในเรื่องการงาน แต่ท่านก็ สำเร็จสมหวังในเรื่องการเงิน เพราะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านจะมีโชคลาภการเงินมากมายหลากหลายช่องทางสะพัดมาสู่ตัวท่าน บางคนก็ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ หรือบางคน ก็จะมีโชคลาภจากด้านอื่นๆ อาจจะไปร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับใคร ในเรื่อง การนำเงินมาสร้างกำไรอย่างอะไรอย่างนี้ ท่านก็จะโชคดีในเรื่องแห่งการเงิน นะคะ หรือคนที่เล่นหุ้นนี่ก็จะโชคดีได้มีโชคลาภมีเงินเป็นก้อนเข้ามานะคะ จะเป็นในรูปแบบนี้ หรือ ท่านอาจจะมีคนมาช่วยเหลือด้านการเงิน หรือบางคนไม่มีงานทำ ไม่ได้ทำงานตกงาน ก็ยังมีคนมาอุปถัมภ์มาค้ำจุนตัวท่านในเรื่องการเงินนะคะ เอาเป็นว่ายังไงก็ตาม ท่านจะยิ้มได้เป็นปลื้มในเรื่องการเงินนะคะ งานไม่ดีก็ช่างเถอะ อะไรจะดีเท่าการเงินนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักแล้ว มันก็มีทั้งดีและไม่ดี แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ สำหรับคนโสดแล้ว ด้านความรักยังไม่แจ่มใสนะคะ ดวงช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ หากแม้นมีใครมารักมาชอบมาจีบก็ตาม มันเหมือนผ่านเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไป ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปนะคะ ถึงแม้ใครจะมาบอกว่ารักจริงหวังแต่งรักจริงอยากจะครองคู่ครองเรือนอะไรอย่างนี้ก็ตาม แต่พอเอาเข้าจริงๆ มันก็ไม่ได้เป็นดังที่หวัง คนที่มาบอกรักรักเป็นเรื่องเป็นราวเอาพอเอาเข้าจริงๆ ก็หายไป หรือบางคน รักแท้รักจริงก็มี แต่พอเราจะ ตั้งเป้าที่จะครองคู่ครองเรือน ก็ปรากฏว่า คนที่มารักเราจริงนั้น เขาก็มีพันธะ ดังนั้นหากจะรักมันก็รักได้แค่ ได้แค่รัก แต่ไม่สามารถที่จะครองคู่ครองเรือนอยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนกันได้ มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ที่มาดูความรักสำหรับครอบครัวหรือว่าคน สถาบันครอบครัว ด้านครอบครัวความรักดี ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอันใดนะคะ ทั้งสามีและภรรยานี้ ก็ถือได้ว่า เป็นคู่สร้างคู่สมกัน เป็นคู่แท้คู่ชีวิตที่แท้จริงนะคะ ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอันใด สามีและภรรยาต่างก็ ให้เกียรติเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันนะคะ เชิดชูกัน ดังนั้นก็เลยไม่มีปัญหาอันใด ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขทั้งใจและกายนะคะ ที่มาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับเรื่องเคราะห์แล้วท่านก็โชคดี ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านไม่มีข้อพยันอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะ สุขภาพร่างกายก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บก็ ก็ไม่มีมาเบียดเบียนหรือใครที่ เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ อาการป่วยนั้นก็เริ่มดีขึ้นนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ก็เอาเป็นว่า ท่านที่เกิดในราศีเมษนี้กล่าวโดยสรุปแล้วกัน กล่าวโดยสรุปสิ่งที่เป็นปัญหาที่ไม่ดีมีแค่เรื่องเดียว คือเรื่องการงานและการเรียน แต่เรื่องที่ดีที่สุดสำหรับท่านที่เกิดราศีเมษก็คือ การเงิน ช่วงเดือนนี้ท่านจะมีโชคลาภการเงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะ เล่นหุ้นก็ได้หุ้นหรือท่านเก็งกำไรในรูปแบบใดท่านก็ได้กำไรเป็นก้อนเป็นประกอบเป็นกำเป็นจังหวะโอกาสดีนาทีทองที่จะมีโชคลาภการเงินอาจจะมีโชคการเงินฟุกฟุกเข้ามาก็ได้นะคะ หรือท่านโดยเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคก็เสี่ยงไปเถอะท่านอาจจะถูก หวยถูกลอตเตอรี่มีเงินเป็นก้อนเข้ามานะคะ เพราะว่าในพื้นฐานดวงช่วงเดือนนี้ หากใครชอบ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ท่านจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถูกหวยถูกลอตเตอรี่เล่นหุ้นก็ได้กำไรดีนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูดวงชะตาเป็นภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่ง แต่การดูเป็นภาพรวมนี้ มันก็ถูกต้องแม่นยำจะหมังยิ่งนักแม่นยำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ดังนั้นหากแม้นว่า ใครต้องการที่อยาก จะมาตรวจเช็คดวงชะตากับแม่หมอก็จะยิ่งเกิดความแม่นยำในดวงของเราโดยตรงแต่เพียงผู้เดียว เมื่อมาดูกับแม่หมอแม่หมอคิดค่าครูเพียงสองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทนี้ท่านถามได้ทุกเรื่องเพราะว่าแม่หมอก็จะตรวจเช็คดวงชะตาให้ท่านจากไพ่นี้นะคะท่านก็สามารถเลือกไพ่ที่เป็นดวงแม่นยำของท่านได้หรือหากใครไม่สะดวก มาดูกับแม่หมอเพราะว่าอยู่ไกลกันเราก็มาดูกันทางออนไลน์นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรให้อะไร ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วเมื่อท่านต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา ก็ให้โทรมานัดหมายวัน วันเวลาที่จะดูนะคะแล้วเราก็มาเปิดกล้องวิดีโอดูกันนะคะแล้วก็จะแม่นยำเหมือนกันนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอลาไปก่อนนะคะเราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าเดือนธันวาคมเป็นเดือนสุดท้ายแห่งปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่าพลาดโอกาสนะคะเพราะว่าช่วงเดือนนั้น เราจะได้รู้ว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้น ดวงของเรามันจะมาในทิศทางใดบวกหรือลบดีหรือไม่ดีนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอลาไปก่อนขอทุกท่านจงโชคดีนะคะ